ลุงนิรนามเป็นไงครับ
เอาละครับผมนี่ของเลขเป็นเลขอาจารย์เดียว
อ๋อ
เขาซื้อกลับกัน
เขาซื้อกัน
กลับเอาแต่เขาถูกกันหลายแสน
ถูกกันหลายแสนเลย
ครับครับครับ
โอ
เขาโทรมาบอกแล้วก็ถูกกันเยอะ
้
เลข 3872
โอ้ ครับ ครับ
กับ872ของอาจารย์เดียวเขาถูกกันเยอะแล้วเขาโทรมาบอกแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเขาจะมาสร้างศาลใหม่
อืม ครับ
คนที่เขาถูก
อืม
คนที่เขาถูกเขาถูกเยอะนี่แหละครับผม
ครับ
คนก็ถูกเยอะสามตัว
อืมตัวนี้เลย อืม
สามตัวตรงๆเลยนะ
ครับ
สามตัวตรงๆเลย3ไอ้872เนี่ย
อืม
นี่872
ครับ อ๋อ
เขาให้ถูกตรงๆเลย
เดี๋ยวกันพากันรวบรวม
เขาจะพากันรวบรวมกันมาสร้างศาลใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
โอเค
ครับผม
กรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
เตรียมลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเด้
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
อ จะได้สารไหมกับหรือว่าสิบ่ได้ก็ ต่อไปนี่แหละ เลขอาจารย์ก็หลายๆคนนะครับ ก็มาให้เนาะ ส่วนหลายนะครับสิให้18 แล้วก็
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่
7227 ครับ
16 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ผ่านเว็บไซต์สำนักงาน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน
www.glo.or.th หรือแอปพลิเคชัน GLO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เออเรามาลุ้นกัน
เพื่อให้ผู้ถูกรางวัลได้รับบริการที่สะดวกและเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ และขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา 80 บาท หรือต่ำกว่า 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังงวดละกว่า 18 ล้านฉบับ และจุดจำหน่ายสลาก 80 ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีก 1,126 จุดค่ะ
โอ้ลุ้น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 ระทึกนาทีระทึก
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอนุกูล ปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขไปยังลำดับก่อนหลัง
โอ้มาหลุนใจจดใจจ่อลุงนิรนามก็มาหลุนนำได้เมื่อนี้
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลัก
ลุงนิรนามให้อะไรงวดที่นี่เนาะให้ข้างบนข้างบนนะครับ เหล็กลุงนิรนามข้างบนข้างบนอยู่แถวๆนี้เด้อ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข6ค่ะ
หลุนกันรอหลุนกัน
กรรมการออกรางวัลประจำ
ให้จับเองเลยเลขสี่ตัว
คนที่ตับไม่ดีทานเป็นเดือน กลายเป็นแบบ
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
เลข ของอาจารย์นี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
On hot day, you discover a clear.
รุ่น
874
ตัวนี้อุ้ยตัวนี้รางวัลที่สามโอ้
874 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก874
เลขท้าย เลขท้าย 3 ตัว เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เลขท้ายสองตัว โอ้ยเดี๋ยวมาลุ้นเลขท้ายสองตัวกัน
มาเด้อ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 มวนจริงอันนี้ให้ต่อไป คอยให้ไอ้พองพอง972เลย
ว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
แมน
เลขท้ายสองตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และหลักที่2ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยคือผู้แทน สำนักงานตำรวจแห่งชาตินักบินสบ5กลุ่มงานการบินกองบินตำรวจพันตำรวจเอกทูลอภิรักษ์พงษาและหลักสิบคือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่4นางสาวฉันทิชาสุวรรณเวชค่ะ
ลุ้นรางวัลที่สองกันมาลุ้นรางวัลที่สอง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
โอ้เลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัว ฮะ คือหยุดทิ้งนิ่งเลยเลขท้ายสองตัว
คอยให้ไอ้พองพอง972เลยเด้อพี่น้อง
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16มิถุนายนพุทธศักราช 2566เลขที่ออก30
เลขท้ายสองตัวลุงนี้แล้วนะ 30ของป่าถาพร ของป่าถาพรบ่ ของป่าถาพรบ่ถึก ของป่าถาพรโอ้ยของป่าถาพรเลขป่าถาพร30เนาะ ป้าสถาพร
รางวัลเลขท้าย 3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
โอ้ของป่าถาพรเนาะ โอ้ยบ่ใครเต็มซำใดเว้ย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาท
เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัล ที่หนึ่งไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 2รางวัล เงินรางวัล
ลุ้น อุ้ยเลขรางวัลที่หนึ่ง
เปิดปูเทพแล้วเปิดปูเทพ
เลขรางวัลที่หนึ่งเลขรางวัลที่หนึ่ง ของปูใดเนาะสิออกหน่อยเนาะ
เดี๋ยวบอกต้องพูดเทพก็พอแล้ว
ปูใดปูใดเลขรางวัลที่หนึ่ง
ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลัก
มาลุ้นนะครับมาลุ้นที่หน้าศาล
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
โอ้ย
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
เมื่อนี้มาลุ้นนะครับคุณผู้ชมนะครับมาลุ้น รางวัลกันอยู่ที่ศาลตะเซ
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ศาลตาจันหลักกิโลให้โชคเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันที่หน้าศาลครับว่าเลข อาจารย์แมวเลขปูเทพแล้วก็เลข ป้าสถาพร
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่
เลขอาจารย์ยา เลขรุงนิรนาม เลขอาจารย์เดียวเลขอาจารย์จิกงอีก
มิถุนายนพุทธศักราช 2566 ผ่านเว็บไซต์สำนักงาน www.glo.or.th
ส่วนหลายสิให้ 7227เด้ 7227ส่วนหลายนะครับเดี๋ยวสิได้ออกจะได้น้องงวดนี้เดี๋ยวเรามารุ้นกัน
หรือแอปพลิเคชัน GLO Lottery Official
เรามาลุ้นกันเนาะ
โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
มื้อนี้ก็มีผู้คนนะครับมาอยู่ที่ศาลตะเซศาลยามีศาลตะจันรักกิโลให้โชคกัน
เพื่อให้ผู้ถูกรางวัลได้รับบริการที่สะดวก และเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
เยอะ เพื่อจะมาลุ้น เลขรางวัล
ของโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ
เพื่อจะมาลุ้นเลขรางวัล
ในขณะนี้นะคะพี่น้องประชาชนสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา
ที่หนึ่งกันนะครับ
80 บาท หรือต่ำกว่า 80 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังงวดละกว่า 18 ล้านฉบับ
ชมบรรยากาศสดๆกันที่หลักกิโลให้โชค
และจุดจำหน่ายสลาก 80 ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีก 1,126 จุดค่ะ
โอ้ต่างคนนี่ต่างใจจดใจจ่อเนาะ
ในลำดับต่อไปนะคะ
ใจจดใจจ่อนะครับ
ท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอนุกูล
อยากสร้างศาลแล้วตอนนี้
แก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ตายายก็อยากได้ศาลแล้ว
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ 1หลัก
ตายายก็อยากได้ศาลใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องอยู่เพิ่นบ่มีหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องนี่
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัล
Boost ผิว glow ไปกับแดนหอมฟิน feel happy หอม chill ปล่อยใจ หอม active up mood ลองแดน
เลขเรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักคะได้หมายเลข 6 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย นายชัยรัตน์แสงจันทร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท PNN Capital จำกัด และกลุ่มบริษัทบ้านเพลย์กราวโฮลดิ้งจำกัด
ลุงนิรนามให้เลข ได้ลุงนิรนามงวดนี้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ไม่ งวดที่แล้วมา20กับ79บ่ของลุงนิรนามอ๋อเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันเลขลุงนิรนาม20กับ79เลขจีกงเลขจีกงก็มี 18 กับ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ค่ะ
27 72เลขอาจารย์ยาก็
ได้หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
ส่วนหลายงวดนี้คนสิให้ 7227เนาะ
เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ อินฟลูเอนเซอร์
ส่วนหลายนะครับ
นายอัครเดชโยธาจันทร์หรือคุณเบนซ์อาปาเช่ค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
เลขปูเทพก็มาให้ หลายหลายตัวหนึ่งตัวเทพมัน รางวัลที่หนึ่งสิออกแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 2 กรรมการออกรางวัล
นี่